กิ้งก่าตัวน้อยหากินเหยื่อ อยู่สวนพี่น้อง เอ้า ไปแล้ว แล่นเล็ดๆ แล้ว บ่ทันได้คุ้นปานใด สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ มาชมสวน สวนบักอึ <laughs> ข้างบักอึ ดอกเหลืองอร่ามเลยพุ้นน่ะ มีกะปอมน้อยตัวหนึ่ง มาอาศัยอยู่นี่แต่โดนๆ พุ้นล่ะเนาะ แต่น้อยๆ พุ้น จนใหญ่ละ แต่น้อยๆ จนเพิ่นใหญ่เท่าอยู่ แต่ก่อนมันเป็นกะปอมไหมน้อยอยู่ น้อยๆ หนึ่ง บัดนี้ใหญ่แล้ว เพิ่นมาอาศัยอยู่นี่แต่โดน เพิ่นเป็นใหญ่แล้ว ออกหน่วยแล้วก็วายพี่น้อง มันบ่ติด แต่ว่าก็เบิ่งอีก มันหลายหลายหน่วยอยู่ มันติดบ่ มันออกมาอีกแล้ว สองสามหน่วยแล้วมันบ่ติด ที่เราเห็นอยู่ ถ้าเบิ่งไปพี่น้อง ว่ามันสิติดบ่ ดอกฟักทอง เหลืองอร่ามเลย นี่ดอกตัวผู้ พุ้นดอกตัวเมียอยู่เทิง ติดลูกแล้ว ถ้าเบิ่งไปว่ามันที่นี่สิวายบ่ เห็นสองหน่วยแล้วบ่ติด มันวายสองหน่วยแล้ว สองลูกแล้วที่วาย มันกะปอมน้อยครับ กิ้งก่าตัวน้อยๆ นี่ มาอยู่จนใหญ่แล้วพี่น้อง ตัวโตแล้ว แต่ก่อนเขามาอยู่ตัวเล็กๆ ตอนนี้โตแล้วจ้ะ เอา โดดดังเลย ขอถ่ายหน่อยจ้า นู่นละ เอา ประมาณนี้แหละครับ ตัวนกก็ได้ กำลังทำรังในนกเขา ดอกเหลือง เต็มเลย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยง แรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณหลายๆ เลยครับเด้อ คอมเมนต์ติชมเนี่ยเป็นแนวใด ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย